สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึก วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจุดยืนทางการเมืองที่น่าสนใจมากๆของพรรคประชาชนนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการต่อต้านรัฐประหารแบบแข่งขันเลย กับแนวคิดเรื่องการคืนอำนาจให้ประชาชน ข้อมูลที่เราเอามาคุยกันวันนี้ก็มาจากการวิเคราะห์ทั้งแถลงการณ์ทั้งจุดยืนของพรรคเองนะครับ เราจะพยายามสกัดแก่นความคิดสำคัญออกมาว่า เขาสื่อสารเรื่องนี้ยังไง เชื่อมโยงกับคนยังไง
ค่ะ
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือจุดยืนที่ดูค่อนข้างแข็งเลยนะ ในฐานะผู้พิทักษ์ประชาธิปไตย เอาละมาเริ่มตรงนี้กันดีกว่า เรื่องที่เขาประกาศชัดว่าไม่เอารัฐประหารเนี่ย มันดูเป็นมากกว่าแค่สโลแกนหรือเปล่าครับ มันมีความสำคัญในระดับโครงสร้างพรรคเลยไหม
ใช่ค่ะ คือมันถูกยกระดับให้เป็นเหมือนวินัยพรรคเลยนะคะ มีผลบังคับใช้จริงจังด้วย มีการอ้างถึงบันทึกข้อความภายในเลย ที่เลขาธิการพรรคส่งถึงสมาชิก ย้ำไว้ว่า ห้ามเด็ดขาด ห้ามสนับสนุนรัฐประหารไม่ว่ายังไงก็ตาม เพราะมันขัดอุดมการณ์พรรคแล้วก็ผิดกฎหมายด้วย
อ๋อ ครับครับ พอเจอสถานการณ์การเมืองจริง ๆ ที่มันซับซ้อน อย่างตอนที่มีการชุมนุมของกลุ่มคณะรวมพลังแผ่นดิน ตอนนั้นบรรยากาศก็ค่อนข้างตึงเครียด มีการพูดถึงเรื่องรัฐประหารด้วย พรรคเขาแสดงจุดยืนนี้ออกมายังไงครับ
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ คือพรรคตอบสนองแบบค่อนข้างระมัดระวังมาก มีการออกแถลงการประณามนะคะ แต่ว่าเขาพุ่งเป้าไปที่วาทกรรมหรือว่าแนวคิดที่พยายามจะสนับสนุน หรือสร้างความชอบธรรมให้รัฐประหารโดยเฉพาะเลย
อ๋อ คือไม่ได้ประณามการชุมนุม
ไม่ได้ประณามสิทธิในการชุมนุมค่ะ ซึ่งพรรคก็ยังมองว่าเป็นสิทธิพื้นฐานตามระบอบประชาธิปไตยอยู่ แต่พร้อมกันนั้นพรรคก็สงสารถึงประชาชนกลุ่มที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล แต่ก็ไม่ได้ต้องการรัฐประหารเหมือนกันนะคะ เรียกร้องให้คนกลุ่มนี้ถอยห่างออกมาจากการสนับสนุนแกนนำที่อาจจะกำลังฉวยใช้ความรู้สึกไม่พอใจของประชาชน
ช่วยใช้เพื่อปูทางไปสู่รัฐประหาร
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย คือมองว่ามันเป็นทางตัน เป็นการลากเส้นแบ่งที่ชัดเจนมากๆ ทำให้พรรคสามารถวิจารณ์ได้ทั้งรัฐบาล แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนที่อาจจะมีท่าทีไปทางนั้นได้พร้อมกันเลย เป็นการตอกย้ำบทบาทผู้พิทักษ์ประชาธิปไตยที่เขาวางไว้
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ต้องการ แต่มีการเสนอทางออกที่ชัดเจนควบคู่ไปด้วยตลอด แล้วทางเลือกที่พรรคเขาผลักดันคืออะไรครับ
ถูกต้องค่ะ คือทางออกที่พรรคเสนออย่างสม่ำเสมอเลยในทุกสถานการณ์ความขัดแย้งก็คือ ยุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชน ผ่านการเลือกตั้งใหม่
อ๋อ ยุบสภาเลือกตั้งใหม่
ใช่ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยว่า รัฐประหารเนี่ยมันคือทางตันนะ ขณะที่ทางออกที่มันชอบธรรมตามประชาธิปไตยก็คือให้ประชาชนตัดสินใจ ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับอุดมการณ์หลักของพรรคเลย ที่เน้นว่าประชาชนเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุด
ครับผม แล้วหลักการพวกนี้พรรคทำให้มันจับต้องได้ยังไง สร้างความเชื่อมโยงกับประชาชนในชีวิตประจำวันยังไงบ้างครับ
ถ้ามองภาพรวมนะคะ จะเห็นความพยายามเชื่อมหลักการไปสู่การปฏิบัติจริง ๆ จัง ๆ เลยค่ะ ทั้งการทำงานในสภาก็มีการตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มข้นเลยนะ ตั้งกระทู้ถามโครงการต่างๆ วิจารณ์นโยบายเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ส่วนนอกสภาก็มีการติดตามประเด็นทุจริตคอร์รัปชันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็นำข้อมูลพวกนี้มาสื่อสารขยายผลผ่านโซเชียลมีเดียเยอะมาก แล้วก็มีอีกกลไกที่สำคัญเหมือนกันคือรูปแบบพรรคมวลชน ที่พึ่งเงินบริจาคจำนวนไม่มากจากสมาชิกผู้สนับสนุนจำนวนมาก
อ๋อ เรื่องเงินบริจาค
ๆ ค่ะ จุดนี้สำคัญนะคะ เพราะมันช่วยสร้างความเป็นอิสระทางการเมือง คือต้องไม่พึ่งพิงกลุ่มทุนใหญ่ ๆ แล้วก็ยังสร้างความรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของพรรคร่วมกันในหมู่ผู้สนับสนุนด้วย มันทำให้คนเหล่านี้กลายเป็นเหมือนหัวคะแนนธรรมชาตินะคะ ที่พร้อมจะปกป้อง แล้วก็สื่อสารแนวทางของพรรค โดยเฉพาะจุดยืนเรื่องประชาธิปไตยต้านรัฐประหารนี่ชัดเจนมาก
พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับ สรุปแล้วแก่นของยุทธศาสตร์ที่พรรคประชาชนกำลังใช้อยู่ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ
สรุปง่ายๆก็คือพรรคกำลังสร้างอัตลักษณ์ทางการเมืองที่ชัดเจนแล้วก็แข็งแกร่งมากๆนะคะ โดยมีจุดยืนเรื่องต้านรัฐประหาร กับหลักการคืนอำนาจให้ประชาชนเนี่ยเป็นแกนกลางเลย คือมันทำหน้าที่เหมือนเป็นทั้งเกราะป้องกันตัวพรรคเอง แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการเข้าถึง แล้วก็สร้างความไว้วางใจกับประชาชนจำนวนมาก ที่อาจจะกำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆ ทางการเมืองอยู่
แล้วเป้าหมายสูงสุดของการเดินบนเส้นทางนี้คืออะไรครับ ที่เขาตั้งเป้าไว้
เป้าหมายที่พรรคประกาศชัดเจนแล้วก็ท้าทายมากๆนะคะ คือการชนะเลือกตั้งให้ได้แบบแลนด์สไลด์ถล่มทลายเลย จนสามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้สำเร็จ
โหรัฐบาลพรรคเดียวเลย
ค่ะ อันนี้เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่กับพลังสนับสนุนของประชาชนเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนความเชื่อพื้นฐานของพรรคว่า มีแค่หนทางนี้เท่านั้นที่จะสามารถยุติวงจรการเมืองแบบเดิมๆได้ แล้วก็ผลักดันการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างได้จริง ๆ เพื่อทำให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงตามที่พรรคย้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะ
การเจาะลึกของเราวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ แต่ก่อนจะจากกันมีประเด็นหนึ่งที่น่าจะชวนให้คิดตามกันต่อนะครับ ก็คือการที่พรรคมุ่งหวังชัยชนะแบบเด็ดขาด เพื่อไปจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวให้ได้ตามเป้าหมายเนี่ย มันจะเป็นแนวทางที่เป็นไปได้จริง ๆ แล้วก็นำไปสู่เสถียรภาพที่ยั่งยืนในบริบทการเมืองไทยที่มันก็ซับซ้อนอยู่ไม่น้อย ได้จริงหรือไม่ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองนำไปพิจารณากันต่อนะครับ